สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับวันนี้นำเสนออีกหนึ่งคันนะครับใครที่ใช้ Toyota Vigo อยู่นะครับนี่ Toyota Vigo นะครับ นะใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะผมรีวิวให้ดูนะครับมาที่ร้านนี่ทำครบเซตเลยนะครับหุ้มเบาะเบาะแคบปูพื้นผ้าใบปิดกระบะนี่นะทางร้านเราผลิตงานนะฮะเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จำหน่ายขายทั่วประเทศกันนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่างานของเราเนี่ย นะหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเห็นในรูปแบบนี้นะ ผมจะอธิบายเป็นส่วนๆให้ดูนะครับเริ่มต้นจากหุ้มเบาะนะครับหุ้มเบาะนี่เราทำแบบสวมทับของเดิมสวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นี่คืองานดิบๆที่เราใส่ตรงๆไม่ได้แต่งภาพอะไรนะครับนะไม่ใช่บางคนก็เอาถ่ายเฉพาะสวยๆเอารูปสวยๆมาไม่ใช่นี่งานเราถ่ายให้เห็นชัดๆเลยใส่ไปย้วยไปย้วยมาหรือไม่นี่นะครับของเราเป็นแบบนี้ครับนี่สวมลงไปแล้วนะครับเรียบร้อยเนียนๆอย่างนี้นะครับผมไล่ให้ดูตั้งแต่ตะเข็บนะครับเนี่ยตะเข็บเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่คันนี้เป็นตะเข็บคู่สีดำด้ายแดงหนังเราเนี่ยครับเป็นหนังลามิเนตคำว่าลามิเนตคืออะไรด้านหน้าเป็นหนัง1มิลเต็มมีฟองน้ำ5มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดด้านหลังเป็นแบบไหนนี่แบบนี้ครับแบบนี้ นี่ครับข้างหลังเนี่ยฮะก็เรียกว่ามีผ้าทีคอร์ดนะฮะทั้งหมด3ชั้นเลยหนังตัวหนาใช้ทนด้านหน้าสัมผัสนี่เราจะเป็นหนังลามิเนตทั้งหมดเลยนะครับคือด้านหน้าสัมผัสตรงนี้ทำไมเราต้องใช้แบบนี้เพราะเราป้องกันแรงปีแตกนะบางคนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับใช้รถไปไม่เท่าไหร่ก็จะปีแตกตรงนี้หมดเลยนะครับแต่ของเรานี่เรากล้ารับประกันปีแตกการเย็บให้ถึง3ปีโดยเหตุผลหนัง3ชั้นมีหนังตัวหนามีฟองน้ำ5มิลมีผ้าทีคอร์ดที่ดีของเราก็คือเราใช้ ด้ายไนล่อนในการเย็บนะฮะนี่คือด้ายไนล่อนที่สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยงานออกมาเลยเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับผมถ่ายให้ดูจากด้านบนลงมาอยู่ด้านล่างนี่ครับช้าๆชัดเจนนะครับนี่คือตัวสวมทับนะครับ นี่เบาะหน้านะครับแล้วก็มาดูเบาะแคบเบาะแคบเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นลูกนี่นะครับเป็นอย่างนี้เลยเราทำพนักพิงให้เอียงเพื่อต้องการนั่งให้สบายเอียงเหมือนเราคนขับรถนะครับนั่งหลังตรงกับหลังเอียงหลังเอียงก็จะสบายกว่าแต่การทำหลังเอียงมันก็จะต้องเสียพื้นที่ข้างหน้าออกมาคือประมาณนี้นะครับนี่ผมเทียบกับฝ่ามือให้ดูนี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณ10 กว่าเซนนะครับเราทำ หลังเอียงแล้วก็เป็นฟองน้ำฉีดแล้วทำตรงนี้เชิดขึ้นนี่ครับมุมเห็นไหมครับเนี่ยทำมาเป็นเชิดอย่างนี้หลักการเดียวทฤษฎีกับเบาะหน้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราต้องการให้นั่งสบายเยอะเราก็ต้องตัวนี้ก็ต้องใหญ่ขึ้นต้องยื่นเยอะนะครับมันก็จะเสียพื้นที่ รถแคปเนี่ยพื้นที่จำกัดอยู่แล้วนะครับนะคนที่ใช้รถแคปคือ สามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงอยู่ประมาณ160เนี่ยก็จะนั่งสบายๆฟองน้ำฉีดเป็นอย่างไรดีอย่างนี้ครับ นี่คือฟองน้ำฉีดนะครับ ฟองน้ำเหลืองๆทำเหมือนโรงงานทำเบาะรถยนต์ข้างในก็จะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในโน่นนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยปลายนี่ผมมีตำแหน่งเกลียวมีล็อกน็อตเบอร์10สองข้างฟองน้ำฉีดอย่างนี้เลยนะครับถ้าที่ไหนบอกว่าเอาฟองน้ำฉีดแต่ว่าเอาฟองน้ำมาตัดแปะนั่นไม่ใช่นะครับคำว่าฉีดคือฉีดทำโมขึ้นมามันจะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ฉีดฟื้บเป็นโฟมออกมาในตัว ให้ตัว โฟมเกาะยึดกับตัวเหล็กนะฮะตามโครงสร้างเหล็กแล้วเราก็มา ใส่ในตำแหน่งยึด ของตัวรถนะครับนี่คือเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปงานของคาร์ไบโปรดักต์นะครับ เวลาเปิดเอาเครื่องมือนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้นะฮะ กดไปอย่างนี้ฟึบนะเปิดปึ๊บดึงขึ้นนะครับใช้แรงนิดนึงนะเปิดเอาเครื่องมือได้อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้ครับแล้วก็งับลงไปนี่ นะครับ ซ้ายฝาถอดได้เหมือนกันนะครับนี่ให้เห็นนี่เลยนะครับเราถ่ายให้ดูคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะนี่เห็นไหมครับปูพื้นมากมายหลายยี่ห้อแต่ของทางร้านคาร์ไบเรานี่ใช้หนังตัวเดียวกับตัวทำเบาะตัดปัญหาเรื่องยุ่ยออกไปได้เลยนะครับบางคนก็ยุ่ยเป็นผงนะฮะถ้าเป็นพวกกลุ่ม PU แต่ของเราเป็นกลุ่ม PVC ที่ใช้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นในส่วนของ ความหนานะครับก็เกรดมาตรฐานนะครับมีฟองน้ำมี XPE รับแรงซับนะครับซอฟนั่งสบายๆนุ่มเท้านี่คืองานของทางร้านเราแล้วเราก็จะตัดลงแนวเบาะแคปไปให้เสมอกันนะครับให้ลงตัวกันหมดเลยเนี่ยนะฮะผมชี้ไม่ว่ารถท่านจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะครับนี่นะเราก็สามารถตัดตรงรุ่นเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงนะครับนี่นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้มาพร้อมกับผ้าใบนะนี่ผ้าใบปิดกระบะตัวหนานะครับมีคานให้ทั้งหมด4ตัวนะผ้าใบนี้เป็นตัวหนาใช้กันได้หลายหลายปีเลยนะครับโน่นเห็นกันไกลๆโน่นนะฮะรถของช่างที่ร้านเองนะก็ใส่มา 4-5 ปีแล้วนะครับนี่เราทำครบวงจรที่นี่นะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับนะผมถ่ายให้ดูนะฮะ360 องศาเลยนะครับนี่เราเป็นโรงงานนะครับผลิตอยู่ที่นี่นะครับโดยช่างของคนไทยทั้งหมดกว่า 30 ปีที่เราดำเนินการธุรกิจมานะครับเราบริการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเรานะครับ ติดต่อมาได้นะครับลาดพร้าว124 แยก 9 นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับหรือว่า Line แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 CAR99 นะครับมาเลือก สีกันได้ตามใจชอบแล้วก็ผิดสดๆกันมาเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ